สรรพคุณอยู่นี่บ่
แม่นมันมีหลายอย่าง
อ๋อเอารวมๆแล้วมาอยู่ในขวดเดียวนี่ก็
มาอยู่ในขวดเดียวนี่คันนั้น ผู้ชายกินเดินไปหาผู้สาวแล้วสาวน้อยตกเตียง
อ๋อพี่น้องเอ้ย สิไปต่อคงก็คือสิบ่ได้ดอกเนาะเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย มาหยุดสัมมนาฮอดเมืองท่าแขกเฮาก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะมาพบเจอกันพี่น้องเนาะ อยู่ ห้านข้างทาง ของฝากของต้อนนี่แหละเนาะอยู่เมืองท่าแขกมีหม่ำมีหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง และ FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ FC ทางเมืองท่าแขกเฮานำพี่น้องเอ้ยเห็นก็ทักทายนำแน่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าบ่เชียงก็พาครอบครัวขึ้นมา แวะมาดิ่นมาเที่ยวนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ชวนทีมงานซ้ำพี่น้องเอ้ยทางบ่เตียงเพิ่นก็ โอ้ยขึ้นมาก็บ่บอกแน่เพิ่นว่า จักสิไปทางใดพี่น้องเอ้ยบุกขึ้นมาพี่เลยเนาะอย่ามาหยุดแต่อยู่นี่แหละ เดี๋ยวนะ แวะซื้ออันนี้แหละก็แม่นสิพากันกลับเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางอนาสาวน้อยฮะก็อยู่ในรถพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ลงมาเนาะ โอ้ เต็มอยู่พี่น้องเอ้ยข้างหลังพุ่น เนาะ คือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมมาก็อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย จังแม่นหยังอันนี้เนาะ
เป็นห้องยัง
สบายดีเด้อแม่ อันนี้เพิ่นห้องหยังเนาะ
ตัวนี้นะเพิ่นห้องมัม
ม่ำเมืองท่าแขกพี่น้องเอ้ย
มัมท่าแขก มัมเมืองท่าแขก
อันนี้แหละทางว่าบุญเพิ่นว่าคือปิงคนน่ะพี่น้องเอ้ย คือปิงข้าว <laughs> อ้าวเนี่ยเนาะหนังกกหนังเข้มอันห่อกระต้มไม่ได้ใช่อันแม่นี่มันยังนี่ฮะ
อันนั้นขนมปานเขาห้องขนมปานน่ะนี่
ขนมปาน อ๋อ โดยอันนี้
เราให้
เหล่าไฮอันนี้แหละพี่น้องแม่นสาวน้อยตกเตียงบ่แม่นี่ฮะ
พวกตัวนี้พี่สาวน้อยตกเตียง
มาพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้เราบ้องยานี่สาวน้อย
ไปมาเมืองตาแขกนี่ซื้อมารถพี่น้องเอ้ยตัวนี้บ่แม่ อันนี้บ่เมือง ตัวนี้
อันนี้บ่ได้บ้อง
พอตัวนี้ไหม
ตัวบ้องตัวนั้นด่ะ
อันนี้บ่
สาวน้อยตกเตียง
สาวน้อยตกเตียงนะตัวน่ะ
สาวน้อยตกเตียงคือหยัง
คือหยังแม่สาวน้อยตกเตียง
จังล่ะเพิ่นเอิ้นว่ามันมีอัน มีแค่มีกองก้อย มีหญ้ากองก้อยมีอะไร
สรรพคุณอยู่นี่บ่
แม่นมันมีหลายอย่าง
อ๋อเอารวมๆแล้วมาอยู่ในขวดเดียวนี่ก็
มาอยู่ในขวดเดียวนี่คันนั้น ผู้ชายกินเดินไปหาผู้สาวแล้วสาวน้อยตกเตียง
<laughs> เอาง่ายรถนี่เนาะ อ๋อ พูดได้นี่เอาบ่
เออบ่ยันตกเตียงเลยค่ะ
เป็นตกเตียงบ่
<laughs>
<laughs> ตีนยันเนาะตกเตียงกันไม่เอาไว้เขาเนี่ย <laughs> กวดเท่าไรแม่นี่ฮะ
ขวดหนึ่ง35,000
35,000พี่น้องเอ้ยเอา
อันนี้เป็นของผู้ชาย
ของผู้ชายก็กินได้ผู้หญิงก็กินได้
ผู้ชายก็ได้บ่ ผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายกินได้เบิดพี่น้องเอ้ย
ผู้หญิงห้ามกินรักษาอะไรก่อนหรือว่า
กินได้ดีเจ็บหลังเจ็บแอว
นี่เจ็บหลังเจ็บเอวมีเกี่ยวกับอันน่ะ รักษาภายในทางผู้หญิงนะบ่แม่งานเจ้า
จังล่ะเฮาก็บ่ฮู้ <laughs> คือถามฮอดปานนั้นเฮาก็บ่ฮู้แหล้วเนาะ
ฮู้แต่ว่ามันไอ้สาวน้อยตกเตียงใช่เนาะ
บ่ ยันว่ามีฮักไม้ฮักหยังอะนะแบบเกี่ยว
กิน บ่มีอันนี้กินธรรมดา
อ๋อ บ่มีเนาะอ๋อเกี่ยวกับอันน่ะมุดลูกมุดหยังสินะมีอยู่บ่
บ่มีแบบนั้นบ่มี
บ่มีเนาะโอ้ยบ่แม่นหรอกเฮาอยากเอาให้เมียเฮา <laughs> เอาตรงๆบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ยตัวนี้ไปรักษาอยู่ อยู่มุกดาหารอยู่ มันว่ามึงว่างก็สิไปตรวจเบิ่งอีกอยู่นี่ เกี่ยวกับมดลูกนั่นแหละ อันนี้วายเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยเพราะบ่เชียงบ่ได้กินเนาะ ไม่ได้สิรอเบิ่งอันนี้แหละบาดนี้ ฮะพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นห้อง
ข้าวโพด
ข้าวโคบ อยู่บ้านเฮาเพิ่นห้องหยังเนาะมันเกี่ยว
ก็คือกันแต่ว่าผักคือกัน
คันอยู่ใต้น่ะสิฮ้องข้าวนางเล็บ
ข้าวนางเล็บ
ข้าวนางเล็บคันอยู่ปากเซได้ข้าวนางเล็บ
ข้าวเปียก
โดย
แม่นคือห้องคือกันนั่นแหละ
คันอยู่ท่าแขกน่ะเอิ้นข้าวโพด
อันเท่าไรแม่นี่ฮะ
อันหนึ่ง10,000 สามอัน25
อันละ 3,025อันนี้ก็คือกันบ่
กัน
ป้าคือใส่น้ำอ้อยหลายใช่ตัวนี้
ใส่นำกันก็ได้
ฮะ
แต่บ่เป็นหยัง
โอ้บ่ตกแล้วก็ต้องเอาเลยเด้พี่น้องเอ้ย
ตกก็ บ่เป็นหยังเว้าก็เอาไว้อันใดมันถูกขี้ดินขี้ตมแล้วบ่
บ่เป็นหยังเฮาสิซอยเจ้าเด้อเฮาสิซื้ออยู่แล้ว
มันขี้ตม
อันนี้เปิดตื้อเฮิงนะบ่แม่
เปิดโอ้ยได้หลายปีแล้ว
อยู่นี่ได้ โอ
หลายปี้แล้ว
หลายปีแล้ว
แต่แม่เป็นผู้ขายก็
แม่นบ่ฮ้านแม่บ่นี่นะ
มีแม่น
อันนอนอยู่นี่เด้อบ่
หานี่ นอนแหละ นอนเฝ้าเครื่องเฝ้าของอยู่นี่ล่ะ
เพื่อนก็แม่น
เพื่อนได้อยู่เทิง
อ๋อ
อันนี้มานอนตูบซื่อๆมีเฮือนใหญ่ก็บ่ได้นอนนอนตูบ
เป็นฮ้อนตูบ เฮ็ดไว้เฮ็ดหยังใช่ไหม
เฮ็ดไว้ให้ ลูกให้เต้านอน
บ่นึกว่าเฮ็ดไว้ให้หนูให้หนูนอนนะเนาะ บ่แม่นนะอยู่บ้านเฮาน่ะเพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดไว้หลายหลังบักใหญ่ๆแล้วเพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่มีแต่หนูกับหนูนอน เอาเลยเว้า
เอา
<laughs> มาขายอยู่นี่แต่เฮิงแล้วเนาะ
แม่น ขายแต่หึงแล้วหลายปีแล้ว
โอ้ย เนาะพี่น้อย อันนี้ขึ้นอยู่กับเมืองท่าแขกพี่น้องผ่านไปผ่านมาอยู่นี่แหละ มีเบิดเลย
ก็ลองชิมขนมปานมึงบ่
ใช่ไหม
อันนี้25,000
โดยเอาอันนี้เฮาสิเอาอยู่
เอานี่ชิมเบิ่งนี่ ของอันอนุรักษ์ท่าแขกนี่
อันนี้แจ้งเกิดแล้วบ่แม่เนี่ย แจ้งเกิดเมืองท่าแขกเลยบ่
แม่น
อ๋อ คือแหน่นท้องแท้น่ะ คัน โอ้คันว่าเว้าว่าบ่แซ่บนี่เสียหายเด้พี่น้องเนาะขึ้นกับเมืองท่าแขกครับ
บ่ได้ว่าหยังติโดด โอ้ยมันบ่แซ่บก็ติโดดบ่เป็นหยัง
ขึ้นอยู่กับอันน่ะ คนเฮ็ดมันบ่
ขึ้นกับคนเฮ็ด
<laughs>
อันนี้เราเป็นผู้นั่งขาย
เออ วะบ่ได้เด้พี่น้องอยู่ขายอาชีพ10กว่าปีเด้ เนาะฮะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย แม่น
อันนี้แบบเดียวกับว่าที่เจ้าซื้อเมื่ออันนี้คือห่อน้อยอยู่บ่
แม่นอันนั้นห่อน้อย
อันนี้คือห่อใหญ่เนาะ
แต่ว่ามันคืออยากติดคอแท้นี่
เอ้ามันยังใหม่มันยังใหม่น่ะมันสิเหนียวแบบนี้
อืม
คันถ้าว่าอั่นเอาไปมื้อหนึ่งสองมื้อน่ะมันสิบ่เหนียว
โดย ตัวคักเลยพี่น้องเอ้ย
คันบ่ใหม่ก็ ถามหาขนมใหม่บ่
เอานี่เพิ่นเฮ็ดข้าวแบบหยังนะแม่นี่ฮะ
มันมีแป้งแล้วก็ตัวดำๆน่ะมีใบปาน
อืม เอาแม่น้องเปียวลอง
อืม
คนละครึ่ง
เอาตัวใหม่ติ
บ่ก้อนเดียวหั่นแหละแม่ พาเพิ่นมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย เป็นนี่ได
แซ่บอยู่ แต่ว่ามันบ่ค่อยเหนียวปาน
กล้าเฮ็ดได้อยู่บ่เจ้า
โอ้ มันติดเลย
เฮ็ดนั่นขอสูตรนะแม่แล้ว
ขอสูตรก็บ่ได้เพราะว่าเราเป็นผู้นั่งขายซื่อ
เอาบ่ได้เฮ็ดเองบ่
เขาเฮ็ดมาส่งเราแต่ละมื้อ
อ๋อ
เรานั่งขายซื่อนำมื้อนี้น่ะแม่น เขาเอามาส่งให้
มาส่งแล้วแม่มานั่งขายต่อ อ๋อ โอ้ยว่าสิขอสูตรเมื่อเฮ็ดอยู่กะ
ขอสูตรก็บ่ได้บ่เป็น
บ่ได้แล้วซะเนาะนี่
ขนาดแม่ค้ายังบ่ได้สูตรเนาะ
ขนาดแม่ค้าขาย10กว่าปียังบ่มีสูตรเลย
บ่มีสูตรเพราะว่าเฮ็ดบ่เป็นแบบนี้
คันว่าสูตรเสื้อผ้าหน้าแพนี่มีอยู่เนาะ ในร้านค้าร้านขาย
จังหวะ
<laughs> สูตรใส่เสื้อผ้าเอายังแพงบ่ <laughs> โอ้ยเนาะผู้ทางนี้ครับพี่น้องเอ้ยนี่นั่งกอดจังซั่นน่ะเอ้ย
กอดเสาคันห่ม
อ๋อกอดเสาพัดลม
กอดเสาคันห่ม
กอดเสาพัดลม <laughs> ผู้ซ่อมเนาะเฮ็ดร้านใหม่ต่ำๆอยู่
เพิ่นบอกให้ยับเข้าเด้เพิ่นบอกให้ยับเข้าเพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำแม่นน่ะเด้เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำมาหั่นเด้
อ่ะเป็นนี่ใดเนาะ อ๋อนี่บ่ อ๋อขยับเข้าไปในเนาะเช็ดคลองน้ำไปนี่
ยับ แม่น
โอ
แต่ละร้านน่ะต้องได้ยับเข้าเบิด้เฮาหักยับเข้าก่อนหมู่
โดย
แซ่บอยู่
อ่ะเนาะแซ่บอยู่เนาะ
โดย
โอ้
เหนียวๆแต่ว่า ตะกี้จะเหนียวกว่านี้แหละเนาะมันสิกินแบบติดคอเลยนะ
แม่นเหนียวอันนี้ยังใหม่อยู่แม่นบ่แม่
มันยังใหม่น่ะมันเป็นแบบนี้
อืม
ถ้าจะไปเข้าตู้เย็น ละมันสิบ่เหนียว
เก็บไว้หึงบ่แม่
คันเข้าตู้เย็นน่ะเก็บไว้โดนก็ได้คันบ่เข้าตู้เย็นน่ะ3 มื้อ
อื
3 มื้อเสียบ่
ม โอ้โหพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนแฮงเต็กแฮงเสียแฮงทุกอย่าง
ถึกแท้นี่เนาะ มัดแนวใดเนาะแม่
มัดละ10
โดยลูก ซื้อขนม
โอ้พี่น้องเอ้ย สาวน้อย <laughs> อ่ะโอเคเนาะบาดนี้ป้า
กินขนม เอาเนี่ยเนาะ
เอาอันนั้นบ่
คนละถุง สาวสองคนคนละถุง
<laughs>
ไปก่อนนะ
เอออ่ะเนาะ
อ่ะให้เอ้ยถุงนึง พี่เบล
ปกติก็จะขึ้นมาหลายคน แต่ว่ามาผู้เดียวแม่ฮู้จักบ่เตียงอยู่บ่ เพิ่นขึ้นมาเรื่อยอยู่
ก็บ่ฮู้เนาะ
บ่ได้เบิ่งบ่ได้เจ้าบ่ได้เล่นโทรศัพท์บ่
บ่ได้เบิ่งบ่ได้สังเกต
บ่เป็นหยังรอบหน้าอีกบ่กี่มื้อเดี๋ยวขึ้นมาใหม่เด้อ เรียนฮู้ <laughs> อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยอันน่ะเดี๋ยวเราเอาอันนี้แล้วก็อันนี้ก็ได้ไหม
เอาขนมปังบ่
โดย
เอาเท่าใด มัดละ10 3มัดละ25,000
สามารถ25
เอาเท่าใด
อันนี้เอาเมื่อจักมัดเนาะ เอาเมื่อให้ทั้ง
มัดละ10 3มัด25
เอาค่ะ10ก็ได้
เอา50,000เนาะ
โดย อ๋อดูว่าเอาแบบถุงนี่ด้วยบ่
เอาตัวใดเอาในถุงเลยบ่ เอาตัวนี้เลยบ่ เก็บบ่เนาะหรือว่าเอาเป็นมัด
โดย
เอาแบบเก็บเอาไว้
เพราะว่าแนวใดมันก็คือกันมาใหม่คือกันเบิด
อ๋ออันนี้ก็คือกันบ่แม่
คือกันเฮาบ่ได้มัดตัวนี้
อ๋อ
มัดหนึ่งมันสิมี3ก้อน
โดย
หนึ่ง
อ๋อจะว่านี่ห่อคักเนาะ
แม่น
อ๋อพี่น้องเฮ็ดคักเฮ็ดแน่ดีโดนี่
สอง
ถึงสิได้แต่ละห่อแต่ละมุกนี่บ่ได้แม่นนั่นจักดิ
สาม สี่ ห้า หกเอาซื้อมาให้เด้อมัดหนึ่งเด้อ
อ๋อโดยขอบใจแม่ละลาย
ทั้งซื้อทั้งแถมนะเด้อนี่เด้อ
จุ่มน้ำแข็งโอ้ถุงบักใหญ่ โพด อันนั้นเคยนั่นอยู่บ่เอามือทอด
หนังทอด
หนังทอด
หนังงัวบ่
แม่น
แม่นหนังหัวแล้วเอาไปทอด
คักเด้นี่
อืม เห็นบ่เคยกิน เพราะว่าชื่อว่าตอนนั้นก็แจกเขามาถามไปถามว่าเต็งมากิน
ห่านเจ้าของบ่ได้กินเสือเมื่อซื้อเมื่อรอบหน้าไม่ได้ว่าให้เมื่อให้ผู้เฒ่า
เอาตอนนี้ก็ได้เนาะ
ฮะ เอาจักสองถุงก็ได้ เออ อันนี้ถุงอะไรใส่แม่นี่ฮะ
อันนี้ก็ถุงละ20 3ถุง50
อ๋อเอาสามถุงรถแม่
เอา3ถุงเลยเนาะ
เขาจีสนับสนุนรถเป็นสามถุง50เนี่ยคืออยู่ เป็นสองถุง40เนี่ย รูปแบบจักจังใด
ยัง 10,000 เนาะยัง10,000ครับ
เออ
บ่เอาก็บ่เป็น
<laughs> อ่ะจับตัวนั้นน้ำข้าวเกรียบน้ำมาแล้ว เนาะผมพี่น้อย คันว่าเลาะขึ้นไปนี่ก็สิแบบเดียวกันเบิดเลยบ่แม่
แบบเดียวกันเบิด
อ๋อขายแบบเดียวกันเบิดเลยเนาะ
ขายแบบเดียวกันเบิด อันนี้เจ้าหาอันนี้คือ100,000
ขนมต่อ
130,000 155,000
155,000 155,000
โดย เบิ่งก่อนพี่น้อย โอ้ยลืมไปพี่น้องเอ้ย
ลืมยัง
ไปเมื่อ
เมื่อบ่
มีโยกพัน ยืมเนี่ย
โอ้ยเนาะ
ขอยืมเนี่ย
ยืมทะเลมายืมข่อยละบาดนี้
ยืมนะบัดนี้
โอ้ยเนาะมีเงิน6,000บาทยืมมาเพิ่นบาท
เติมน้ำมันเบิดได้
คือหนาเนาะ คือได้บ่เสียงเนาะ
เนาะ
นี่เอาเสียงกลับมาละ
โอ้ อันน่าแถวเมืองท่าแขกนี่มีหม่องอันนาท่องเที่ยวนี่มีแบบมันนี่บ่แม่ หม่องไปพักผ่อนหม่องว่า พอหูอยู่บ่
บอนเย็นนะหรือว่าบอนโรงแรมมันยังวะ
โดย แบบว่าสวนสนุกหรือว่าบอกเกี่ยวกับหม่องพักผ่อนอหย่างสินะมีพอมีอยู่บ่
เออสวนสนุก
มีอยู่บ่
มันได้บอนอยู่สวนสนุกอยู่อันนั้นทางใดอะอาวัน สวนสนุกคนมาถามนี่อยู่ทางไหน
เกี่ยวกับเมืองท่าแขกเขาเนี่ยนะเอ้ยแบบว่าหม่องพักผ่อนหรือว่าแบบพาเด็กน้อยไปเล่นไปหยัง
สวนสนุกคนว่าไปบอนท่องเที่ยวนี่นะเอาคนไป
เขาก็บ่เคยมา
แหล่งท่องเที่ยวบ่
โดย
กระทั่งอ๋อทางที่แรกทางแถวถ้ำแถวอะไรใช่ไหมทาฝรั่งฝรั่งไปเลย
อ๋อถ้าฝรั่งนะฮู้อยู่แต่ว่ามัน
ฝรั่ง ถ้าฝรั่งก็น้ำท่วม
แต่ว่าช่วงนี้ไปบ่ได้หรอกเนาะถ้าฝรั่งน้ำลาย
ช่วงนี้เขาอาจจะเข้าไปได้เพราะว่าน้ำท่วม น้ำขึ้น
น้ำท่วม
มีแต่แถวถ้ำแก้มเข้าได้
โอเคพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังเนาะไว้ยามแล้งพุ่นแหละเดี๋ยวมาใหม่
แม่นยามแดงจังมาใหม่
แถวซุกแคมทางช่วงนี้มันน้ำไหลห้วยน้ำใส
อ๋อ
ทางอ้อกับกันถ้ำพระ
โดย
ขอบใจ
ขอบใจที่อุดหนุน
เนาะเอาไว้ข้างนอกพุ่นน่ะเนาะโดยโอเคได้แม่เด้อขอบใจละลายเจ้า
ใจหลายเด้ อมาอุดหนุนโดยโดยโดยขอบใจหลาย
ไปได้มาแวะได้เด้อ
โดย เนาะพี่น้องเอ้ย ที่นี่แบบฝนตกมาไม่นี่บัดแดดเนาะ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอันบ่เชียงสิขับรถแล้วก็ให้ทั้งแม่น้องเปียวคอยถ่ายเบิ่งวิวนำกันพี่น้องเอ้ยเนี่ยตะนะพุ่นเนาะ ไป บัดนี้พี่น้องเอ้ยไปกลับรถก่อนเนาะ อันนี้เพิ่นก็ขายแบบเดียวกันเบิดได้พี่น้องเอ้ย อาจจะเน้นแน่อันน่ะเพิ่นฮ้องว่าอีหยังนะ
ไอ้
สาวน้อยตกเตียงพี่น้องเอ้ย แบบนี้ก็มีอันนี้เนาะโอ้น้ำผึ้งบ่นั่นน่ะ
เฮ้ย
แม่นบ่
บ่แม่น คือสาวน้อยตกเตียงอะไรอย่างเงี้ยนะ
โดย
อันนี้ได้ว่าของเก่าอันนี้เนาะเรียบร้อย
แม่นพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ มาทางนี้ยังดุเดือดอันนี้เนาะ ผู้ เด้อเนาะ
อ๋อ
โดยวันนี้พี่น้องเอ้ย อ๋อมาทางนี้มันยังคักอันนี้เนาะเออน้องล่าเล่นออกมาบัดนี้ โอ้ ตึกแท้นี่เนาะป้าจุกพี่น้องเอ้ย อันวันนั้นน่ะเนาะเพิ่นเลี้ยงคักแท้น่ะบ่
ไหน
เขาตอกบ่ ซื้อแล้วน้องล่าเอ้ย บ่เสียงซื้อแล้ว <laughs> ขายแบบเดียวกันหมดเลย ไปหน่อย โอ้ แม่ค้าชาวขายเนาะ
เราเป็นต้องขายแบบเดียวกันเนาะถ้ามาขายแตกนี่แตกต่างหมู่มันสิบ่ได้ขาย
มันจะเป็นแบบว่า
แม่น
เพิ่นเขาเจ้าเพิ่นไปรับมาต่อและอัน มาขายต่อนะพี่น้องคือทางแม่เพิ่นบอกกินนี่เนาะ
แม่น
โดย
ขายแบบเดียวกันเลย
ขายแบบเดียวกันหมดเลยเนาะ ไปใส่พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าก็ บ่เชียงสิกลับรถก่อนบัดนี้เดินทางกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย พุ่นละ ถอยทับกลับก่อนบัดนี้เพราะว่าไปต่อบ่ได้มันก็ได้ซำนี้ก่อนมื้อหน้าจังว่ากันบัดนี้ขึ้นมานำกันหลายคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ขึ้นมาแบบฉุกเฉิน ถนนหนทางกันเนาะ โธ่พี่น้องเอ้ย รถก็หลายเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย กลับรถก่อน <coughs>
ผำผำก็ได้แต่คนมักเนาะผำ คนฮ้องผำได้เนาะ
มั่มแล้ววะ
หม่ำบ่
แม่น
<chuckles>
บ่แม่นบ่แม่นผำ
เนี่ย ผำบ่ได้นี่
มั่มเนาะ
อ้าภูเหรองามแท้
แม่นผู้ไปทางนั้นพุ่นพี่น้องเอ้ย ยามแล้งเนาะจังว่าในเพิ่นว่าท่าฝรั่งนี่ก็เป็นสถานที่อีก ท่องเที่ยว อีกหนึ่งพี่น้องอยู่แขวงคำม่วน แต่ว่าช่วงนี้ทางเอื้อยเพิ่นบอกว่ามันน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยเพิ่นปิดแล้วว่าซั่นหรือว่ามันเล่นบ่ได้หั้นแหละเนาะ
แม่น
อ่ะพี่น้องเอ้ยประมาณส่ำนี้ก่อนเนาะเวลาก็สิ มาเร็วไปเร็วแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เนาะเดินทางกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย สาวน้อยก็อยู่ข้างหลังพุ่น ง่วงนอนแหละพังเบิ่งการ์ตูนอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พี่น้องเนาะบ่เสียงกับ แวะมาเยี่ยมมายามวนเวียนขึ้นมาเพื่อได้พี่น้องเอ้ยเมืองท่าแขก ซื้อของฝากของต้อน ก็มีแต่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเนาะ นะจังไดก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะเข้ามาหับมาชมพี่น้อง คลิปของบ่เชียงตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้พี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ